คอลัมน์คิดเหนือกระแส ไหวไหมลูกพ่ออยากสทรเป็นคนใน พรรคฝ่ายค้านยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีแต่เพียงผู้เดียวตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งห้าหนึ่งโดยชี้ว่าเป็นต้นเหตุของความล้มเหลวในการบริหารราชการแผ่นดินทั้งหมดเป็นผู้มีพฤติการอันไม่อาจไว้วางใจให้บริหารราชการแผ่นดินในฐานะนายกรัฐมนตรีได้อีกต่อไป การที่พรรคฝ่ายค้านตั้งใจอภิปรายนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวแต่พวกเขาก็ยืนยันว่าเนื้อหาในการอภิปรายจะครอบคลุมทุกประเด็นเกี่ยวข้องกับทุกกระทรวงโดยจะทำให้การซักถามนั้นเกี่ยวโยงมาถึงตัวนายกรัฐมนตรีในฐานะเป็นผู้นำฝ่ายบริหารแต่การลงมติไม่ไว้วางใจยื่นต่อนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวเพราะเชื่อว่าสาเหตุของปัญหาการบริหารราชการแผ่นดินของแต่ละกระทรวงในปัจจุบันเกิดจากการจัดตั้งรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมาการคัดสรรรัฐมนตรีกำกับกิจการของแต่ละกระทรวงที่ไม่เหมาะสมเป็นเหตุให้การทำงานไม่มีประสิทธิภาพ ในการยื่นญัตตินั้นฝ่ายค้านกล่าวหาอย่างชัดเจนว่านายกรัฐมนตรีเป็นผู้ที่ขาดคุณสมบัติและขาดความรู้ความสามารถข้อกล่าวหานี้ถ้าหากฝ่ายค้านเอาจริงเอาจังในการหาข้อมูลมาสนับสนุนข้อกล่าวหาก็จะสามารถหาเหตุการณ์จริงเชิงประจักษ์มาสนับสนุนข้อกล่าวหาไม่ยากฝ่ายค้านยังพูดต่อไปว่าในการดำรงตำแหน่งนั้นนายกรัฐมนตรีขาดเจตจำนงในการแก้ไขปัญหาแก่ประชาชนวงเล็บอันนี้ไม่รู้ว่าขาดเจตจำนงหรือขาดความสามารถหรือไม่มีบัญชาการมาจากผู้เป็นบิดา ฝ่ายค้านบอกว่าในการทำหน้าที่เป็นประมุขฝ่ายบริหารที่จะต้องพัฒนาและแก้ปัญหาของประเทศนายกรัฐมนตรีไม่มีความรับผิดชอบต่อการเป็นนายกรัฐมนตรีวงเล็บจะเอาอะไรกับคนที่ไร้วุฒิภาวะที่อ้างตนเป็นคนเจน วาย ที่คงจะหมายถึงการเป็นคนทันสมัยที่คนแก่ๆแบบเจน บี และเจน เอ็กซ์ ไม่เข้าใจหรือไม่คุ้นเคย ฝ่ายค้านร่ายยาวต่อไปว่าการบริหารเศรษฐกิจล้มเหลว จี ดี พี ของประเทศเติบโตรั้งท้ายในกลุ่มประเทศอาเซียนแต่งตั้งบุคคลที่เขาขอมาให้ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีเรื่องนี้สามารถเอารัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยมาชำแหละรายตัวเลยก็ได้ทั้งสหายใหญ่เดอะแบกตาปรือเดอะหมุนนกตะกรุมเดอะกล้วยชายชราเดอะแวตสตรอเบอรี่เดอะเมนสองรัฐมนตรีอมตะเดอะจิ้งจกความเก๋าเกมของรัฐมนตรีที่ว่านี้ทำให้นายกรัฐมนตรีกลายเป็นคนขาดภาวะผู้นำในการบังคับบัญชารัฐมนตรีที่อาวุโสกว่ามีประสบการณ์ทางการเมืองมากกว่าต้องยอมให้รัฐมนตรีทั้งหลายที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชามีอำนาจเหนือตนรวมถึงยินยอมให้ผู้เป็นบิดามาเป็นผู้ครอบงำการทำงานสามารถชักนำจูงใจให้รัฐบาลทำตามที่เขาต้องการปล่อยให้บิดาที่เป็นคนนอกทำตัวสทรวงเล็บตามที่เขาเรียกตัวเขาเองค่ะ ตามที่เขาเรียกตัวเขาเองมีส่วนเกี่ยวข้องในการบริหารราชการแผ่นดินได้ฝ่ายค้านเชื่อว่าทุกๆปัญหาที่รุมเร้าประเทศอยู่ในเวลานี้เกิดจากตัวนายกรัฐมนตรีเองที่เป็นคนไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถไม่มีภาวะผู้นำไม่มีวุฒิภาวะประชาชนจำนวนมากก็เห็นว่านายกรัฐมนตรีทำหลายสิ่งหลายอย่างที่แสดงให้เห็นว่าเป็นคนที่ไม่รู้กาลเทศะทำหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่เหมาะสมทั้งในประเทศและต่างประเทศทำให้ประเทศไทยอับอายขายหน้าชาวโลกแม้แต่เรื่องยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ก็ไม่ประสบความสำเร็จจากการใช้งบประมาณมหาศาลในการเดินสายไปทำกิจกรรมหลายๆอย่างแบบตำน้ำพริกละลายแม่น้ำด้วยเหตุนี้ฝ่ายค้านจึงสรุปประเด็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีออกเป็นหกประเด็นโดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ หนึ่ง ไม่มีคุณสมบัติและไม่มีความเหมาะสมในการดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายบริหารด้วยประการทั้งปวงขาดภาวะผู้นำขาดวุฒิภาวะขาดความรู้ความสามารถและขาดเจตจำนงในการบริหารราชการแผ่นดินที่แก้ปัญหาให้แก่ประเทศชาติและประชาชนส่งผลทำลายภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นของประเทศชาติ สอง จงใจลอยตัวอยู่เหนือปัญหาและไม่มีความรับผิดชอบต่อตำแหน่งหน้าที่เพียงเพราะเห็นกลุ่มค่ะเพียงเพราะเห็นแก่ผลประโยชน์ของตนเองบิดาครอบครัวและพวกพ้องเป็นตัวตั้งอยู่เหนือผลประโยชน์ของส่วนรวม สาม ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์มีพฤติการเอาเปรียบประชาชนเอาเปรียบสังคมโกหกหลอกลวงไม่ดำเนินการตามนโยบายที่ให้สัญญาไว้กับประชาชนเป็นนั่งร้านช่วยเหลือต่างตอบแทนกลุ่มบุคคลที่เป็นปฏิปักษ์ต่อประชาธิปไตย สี่ บริหารบ้านเมืองผิดพลาดล้มเหลวอย่างร้ายแรงทั้งในด้านการเมืองการปฏิรูปกองทัพความมั่นคงเศรษฐกิจคุณภาพชีวิตสิ่งแวดล้อมทำลายนิติรัฐทำลายระบอบประชาธิปไตยระบบรัฐสภา ห้า เจตนาและปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันภายใต้การบริหารงานของตนเองทั้งยังทุจริตเชิงนโยบายบริหารบ้านเมืองเพื่อเอื้อประโยชน์แก่พวกพ้องและกลุ่มทุนแต่งตั้งบุคคลที่ขาดความเหมาะสมขาดความรู้ความสามารถหรือไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นรัฐมนตรีหรือตำแหน่งสำคัญอื่น หก สมัครใจยินยอมให้นายทักษิณชินวัตรผู้เป็นบิดาชี้นำชักใหญ่ให้กระทำการหรืองดเว้นการกระทำการอันเป็นเรื่องสำคัญของชาติบ้านเมืองประพฤติตนเป็นเสมือนนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิดโดยมีบิดาเป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงที่ไม่ต้องรับผิดชอบต่อการใช้อำนาจประธานสภาผู้แทนราษฎรขอให้พรรคประชาชนแก้ไขญัตติโดยขอให้เอาชื่อของนายทักษิณที่เป็นคนนอกออกจากญัตติไม่เช่นนั้นจะไม่บรรจุญัตติเข้าเป็นวาระในการประชุมสภาฝ่ายค้านยังยื้ออยู่อ้างว่าสามารถทำได้ตามบทบัญญัติของกฎหมายหลายฝ่ายบอกว่าเอาออกเถอะใช้คำว่าคนนอกที่ไม่ใช่สมาชิกพรรคก็ได้เวลาอภิปรายมีคำมากมายที่จะใช้ได้และทำไมคนเข้าใจได้ว่าหมายถึงใครอย่ายื้อเลยนะถ้ายื้อระวังคนเขาจะกล่าวหาว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะอภิปรายจริงจึงสร้างปมไว้ให้เป็นเงื่อนไขให้ประธานสภาไม่บรรจุการอภิปรายเข้าเป็นวาระการประชุมแบบนี้จะเสียรังวัดฝ่ายค้านที่อ้างว่าจะเอาจริงนะคะ